สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ บริษัทนุสา ซี เอส อาร์ ผู้สร้างเลเจนด์สยามพัทยา จัดงานนุสา ซี เอส อาร์ The House of Celebration เฉลิมฉลองการปลดล็อกกัญชาเสรี เพื่อสร้างพลังแห่งอนาคตสุดยิ่งใหญ่ ประกาศปรับโฉมเปลี่ยนเมืองเลเจนด์สยามพัทยา สู่เมืองท่องเที่ยวสุดมหัศจรรย์ สยามแคนนาบิสแลนด์เต็มรูปแบบ ดันเลเจนด์สยามสู่ดินแดนแห่งพืชมหัศจรรย์ กัญชง กัญชา เป็นหัวหอกในการท่องเที่ยววิถีใหม่สายเขียวอย่างเต็มรูปแบบ เพื่อสร้างตำนานใหม่ที่มีศักยภาพและความพร้อมในการเป็น Cannabis Destination ทางด้านการท่องเที่ยว ทางการแพทย์ทางเลือก เพื่อเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่สายเขียวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออก โดยงานในวันนี้จัดงานเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตจากศิลปินสุดปัง The Musketeer Scrubb และวงมิน พบร้านค้าที่นำผลิตภัณฑ์จากกัญชงกัญชามากมายมาให้ช้อปปิ้ง พบกับ food truck และเชิญลิ้มลองอาหารหลากหลายในบรรยากาศตลาดน้ำ ชมไร่กัญชงกัญชาแบบ indoor outdoor พร้อมช้อปปิ้งต้นกล้ากัญชงกัญชา ชมพิพิธภัณฑ์กัญชงกัญชาความมหัศจรรย์เหนือจินตนาการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศ และท่านใดที่สนใจเข้าร่วม Contract Farming กับนุสา ซี เอส อาร์ สามารถเข้าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท นุสา ซี เอส อาร์ ดอท คอม ค่ะ
ค่ะ นุสา ซี เอส อาร์ มองว่าการเฉลิมฉลองที่การปลดล็อกกัญชากัญชงครั้งนี้ เราถือว่าเราได้เปิดบ้านคือเปิดอย่างที่เห็นนะเปิดสยามคานาบิสแลนด์นะคะ ในเมืองเลเจนด์สยามเปิดโซนสยามคานาบิสแลนด์เนี่ยก็คือจุดประสงค์ของเราต้องการให้เป็น destination ของนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและต่างประเทศที่ต้องการเรียนรู้เรื่องกัญชากัญชง ความเป็นมาการรักษาโดยการแพทย์หรือการเรียนรู้จากการปลูก จึงเกิดสิ่งนี้ขึ้นมาโซนของสยามคานาบิสแลนด์เนี่ยค่ะขึ้นมาในเมืองเลเจนด์สยามค่ะใช่ค่ะที่นี่จะเป็นการให้ความรู้จากที่ museum นะคะความเป็นมาตั้งแต่ที่เราไม่เคยรู้เลยตั้งแต่ก่อน นานเลยกี่พันปีก่อนจะมาถึง ทำไมปลดล็อกจากยาเสพติดทำไมถูกกักไปเป็นยาเสพติดแล้วก็จะมีการเรียนรู้การปลูกกัญชากัญชงสายพันธุ์ไหนยังไง ด้วยแล้วมีฟาร์มมี contract farming มีโรงสกัดจริงมี แหล่งเรียนรู้และผลิตภัณฑ์จากกัญชากัญชงถือว่าที่นี่เราถือว่าเราครบ ที่เดียวในเอเชียในตอนนี้มั้งคะ ใช่ค่ะที่นี่จะมีการสอนเวิร์กช็อปลงมือจริงและที่สำคัญณวันนี้เราจะรับ Contract Farming คนที่ปลูกกัญชานะคะปลูกแล้วขายที่ใครขายยังไงเรารับซื้อแต่จะต้องรับต้นกล้าและวิธีการปลูกจากเราไปด้วยตอนนี้เรารับน่าจะ ห้าพัน คนทั้งประเทศไทยเฟสที่หนึ่งก่อนนะคะสามารถติดต่อมาที่นุสา ซี เอส อาร์ ได้นะคะที่คนที่ต้องการปลูกปลูกยังไงปลูกไม่เป็น แล้วจะขายใครอันนี้เฟสที่หนึ่งเราถือว่าเรารับสมัคร Contract Farming ก่อนเลยค่ะ ทั้งหมดเราคัดมาทั้งหมดสิบสายพันธุ์นะคะเป็นสายพันธุ์พิเศษแล้วมีวิธีการปลูกแล้ว ผ่านการปลูกแล้วว่าปลูกแบบไหนถึงจะได้ผลลัพธ์ที่ดีสุดเราก็จะเอาสิบสายพันธุ์เนี่ยมาให้กับสมาชิกที่ต้องการปลูกสายพันธุ์กัญชาและรับซื้อข้อดีสายพันธุ์กัญชาเนี่ย เอ่อเขาทนกับอากาศร้อนแต่ยังไงก็ต้องมีโรงเรือนอยู่เพราะถึงจะเป็น medical grade ถึงจะเป็นเรื่องการแพทย์เพราะมันต้องใช้กินถึงจะได้มูลค่าสูงสุดและเรามีระบบ tracking ตั้งแต่วันที่คุณรับต้นกล้าเราก็จะมีลงทะเบียนปลูกที่ไหนเก็บเกี่ยวเมื่อไหร่เข้าโรงสกัดเมื่อไหร่ หรือขายกลับมาเราเมื่อไหร่จะเป็นระบบ control ทั้งระบบเลยนะคะคือสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้นี่คือส่วนสำคัญเพราะว่ามาตรฐานเนี่ยสำคัญมากตลาดต่างประเทศที่เราได้มาเนี่ยเขาขอเรื่องมาตรฐานเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ทุกคนปลูกอาจจะปลูกได้ทั้งหมดแต่ปลูกแล้วถ้าไม่ได้มาตรฐาน ก็ตอนนี้อาจจะขายได้แต่สักหน่อยมันจะล้นตลาด เชื่อว่าสิ่งที่ต้องสร้างมาตรฐานคือความสำคัญและอยากให้ประเทศไทยในเมื่อปลดล็อกครั้งนี้แล้วก็อยากให้ได้ประโยชน์กับเศรษฐกิจและประเทศชาติจริงๆสมาชิกชาวบ้านก็ต้องมาลงทะเบียนและเรียนรู้ก่อน และก็รับต้นกล้าและวิธีการปลูก เราจะอยากให้คนหนึ่งคือปลูกประมาณสองร้อยต้นถึงจะได้ทุนน่ะนะคะต่อครอบถึงจะการลงทุนพอดีประมาณสองร้อยต้นแต่คิดว่าไม่ให้เกินคนละสี่ร้อยต้นถึงหกร้อยต้นก็จะแบ่งๆแชร์ๆกันทั้งประเทศตอนนี้เรารับ ห้าพัน คน ทั้งประเทศก่อนเฟสที่หนึ่งลงทุนประมาณ สองแสน รวมโรงเรือนรวมยารวมทุกอย่างนะคะประมาณ สองแสน ต้นๆรับซื้อตั้งแต่ตลาดกิโลแห้ง ห้าพัน ถึง หมื่นหนึ่ง หมื่นห้า แล้วแต่สายพันธุ์แล้วแต่คุณภาพก็คือคุณภาพที่คุณต้องปลูกให้ได้ตามคุณภาพอย่างนี้ค่ะ ใช่ใช่มีการเช็คคุณภาพ แล้วก็อยากให้ทุกคนอย่างน้อยทุกคนอยากจะปลูก พี่เข้าใจว่าทุกคนไม่รู้ว่าปลูกยังไงก่อน ปลูกยังไงแล้วได้ผลจริง อันนี้คือส่วนสำคัญเพราะว่าพี่เสียเงินมาเยอะละกับการที่ต้องเอ่อมีคนมาสอนทีมการปลูก แล้วก็วิธีการปลูก พี่ก็เลยมองว่าถ้าตรงนี้จากที่เราจ่ายมีองค์ความรู้แล้วเราน่าจะกระจาย ให้ได้สักเฟสที่หนึ่ง ห้าพันคนในตลาดกลุ่มแรกก่อนนะคะ แล้วก็มาดูคุณภาพสินค้า มาดูคุณภาพของตัวผลผลิตออกไปอย่างเงี้ยค่ะ คือของเราต้องลงทะเบียนให้ถูกต้อง เราจะมีวิธีการลงทะเบียนให้ถูกต้อง แล้ว control ว่าต้นน่ะไปไหน อันนี้ของเราจะสร้างมาตรฐานให้กับ การปลูกเพื่อเพื่อให้ถูกกฎหมายรองรับไว้ก่อนนะนะคะ ไม่ได้ปลูกว่าเอาไป ไหนก็ไม่รู้ อย่างน้อยก็สามารถเช็คสอบได้ อันนี้ก็ถือว่าเราเริ่มทำมาตรฐานควบคู่ไปกันเลย ก่อนที่กฎหมายจะออกด้วยนะคะ เราทำตัวเป็นพี่เลี้ยง เราทำระบบ tracking ให้ เราทำตลาดให้ คุณก็มีหน้าที่ออกแรง ออกตังในการทำงาน อ่า แล้วก็เป็น ความร่วมมือกันดีกว่า เราเรียกว่า business partner กันเนาะ เราก็มีวางเป้าหมายที่นี่ให้เป็น destination นอกจากทัวร์แล้วยังอยากจะเป็นเกี่ยวกับการจัดงานอื่นๆ เกี่ยวกับเอ่อเรื่องกัญชากัญชง หรือแลกเปลี่ยนความรู้เป็นฐานความรู้ ให้เหมือนว่าถ้าประเทศไหนอยากจะเปิด ก็บินมาดูงานกับเรา ก็เป็นที่ดูงานด้วยนะ นะ เป็นที่ให้ความรู้เป็นที่ดูงาน แล้วก็เป็นที่ท่องเที่ยวด้วย บอกความเป็นไทย บอกเอ่อตำรับแพทย์แผนไทย ยกระดับคุณหมอแพทย์แผนไทย นะคะ แล้วสมุนไพรไทย อาหารเป็นยาแบบไทยๆ ที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ แล้วก็ปลูกแบบไทยๆ ที่ จี ไอ เส้นศูนย์สูตรความร้อนของเราหรือทั้งหมดเนี่ย ปลูกที่ไทยแหละ ให้เป็น signature ที่สุด
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ